ไอ้น้องมาได้อาบน้ำ
เอ๊ะไม่ได้อาบน้ำอะไร อาบแต่ใส่เสื้อผ้าเดิม เห็นกล้องมาได้ผมอ่ะปวดท้องขี้เลยอ่ะ
โอ้โห ล้างจอดแล้วครับ เอ้ยทำไมน้ำมันเป็นสีขุ่นๆแบบเนี้ย เอ้ยโทรศัพท์เปียกมาแล้วเนี่ยจันชู โทรศัพท์เปียกมาแล้ว
ไอ้หัวนั่นที่หัก
ฮะ คืออะไร
เหล็กเป็นเหล็กโครงเนาะ
ไหน
งัดโตครั้งเดียว
อะไร
ไอ้หัวช้างอ่ะ
ไหนเนี่ยนะ หักอีกแล้ว อันใหม่นะ หักดุแต่วะ
มันเหล็กมันไม่คือที่
บอ
ที่ไปดูเนื้อเนื้อเหล็กอ่ะ
บอ
อืม
โอ้อันใหม่เลยวะ ไม่ไหวเลย ไหนเหล็กอยู่ไหน
อยู่ฝั่ง ที่ขึ้น
โอ้โห เหล็กโล ของมันราคาถูก ตาม ตามราคาครับ ล้างแล้วครับ จอดก่อนหลังสงกรานต์เจอกันใหม่ ต้องล้างตลอดครับ รถผมเข้าบ้าน พี่นนท์ไปไหนเนาะ
นอนนะ
นอน ยังไม่ตื่นมั้
น่าจะยัง
โอ้โห แรงแรง อย่ามาอย่ามาโดนน้ำโดนน้ำ ถ่ายน้ำมันเครื่องเลยด้วยจานชู ไม่ใช่มันเกินแล้วบ่นี่เขาให้เปลี่ยนแม่น้ำมันตัวเนี้ย มันใช้น้ำมันอะไรวะเนี่ย ขอว่าสิบวันให้เปลี่ยน เอ้ยห้าสิบชั่วโมง โอ้แรงจริง สุดจัด เอเย็นไหม ฮะ
เย็นอยู่
เย็นไหม
แต่ คอมเหมือนมันล้าแล้วพี่
บ่
แกบอกไหม
มันไม่ช่ำบ่
มันสู้แดดไม่ได้
อืม
แต่มันก็เย็นปกติแล้วถ้ามันร่ม
อ๋อ โอ้ช่างเก่งนะทำกลางคืนทำจนเสร็จเลยเนาะ ตัดไหมล่ะ
ตัดถ้าแดดร่มๆแดดร้อนๆไม่ตัดเลย
บ่ ร้อนไม่ตัด มันสู้แดดไม่ไหว ติ๊กเกอร์เดิมคันนี้ สวยครับเก็บสีตูดหน่อย เต็มเลย ล้างเสร็จก็เดี๋ยวถ่ายน้ำมันเครื่องครับเพราะว่าน้ำมันเครื่องมันมันขึ้นโชว์ที่หน้าจอแล้ว มันขึ้นโชว์ให้ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ มันรุ่นใหม่ๆนี่มันดีอย่างนี้นี่แหละครับพอได้ระยะเวลาปุ๊บ มันจะบอกให้ถ่ายน้ำมันเครื่องเลย มันดีอย่างนี้แหละ อยู่ประมาณอ่า ห้าร้อยชั่วโมงครับที่เขาตั้งไว้นะครับ มันตั้งได้ครับ ตั้งที่ห้าร้อยตั้งอยู่ที่หนึ่งพัน แต่ของผมรู้สึกว่าน่าจะตั้งไว้ที่ห้าร้อยช่างตั้งไว้ให้ วันนี้จะมีคนมาดูเจ้า เค ที เจ็ดสองห้าครับวันนี้ อ่ามาจากมาจากร้อยเอ็ดนะ จะมาจากร้อยเอ็ดครับ แล้วก็มีคนมาดู เอส เค ศูนย์สาม ครับ เจ้า Mark ทู มาจากสำโรงทาบ แต่มาดูก็มาดูตอนที่ถอดซีลปากซีลกระบอกออกมาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะดูยังไงครับเอา เขาบอกเขาจะมาก็มาเลยครับงั้น เออเขาได้เห็นการทำงานแล้ว เดี๋ยวพาไปดู อ่า เอฟ ซี ก่อน ขอมาจะถึงแล้วครับ ขอมาดู เอส เค ศูนย์สาม เดี๋ยวพาพี่นพไปด้วยครับ แม่ไปไหนพ่อ แม่ไปไหน ยายไปไหนยาย เฮ้ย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 
เบาเบาเบา
โอ้ ถอยรถยังไงเนี่ย ฮะ ถอยยังไงนี่ โอ้
เบิ่งกระจกข้างหน้ากระโบ้งเบิ่งกระจกซ้ายขวาบ้าง
เป็นยังไงนี่
ต้องบอกมัน
เอ๊ะมันก็ขับรถเป็นอยู่นะ
มันบ่เหลียวเบิ่งกระจกข้างนึงน้ำแล้ว นี่ตาถอยอ่ะ มองกระจกมองสองข้างค่อยๆไป ต้องบอกมันหน่อย
งบทำไมถอยอย่างนั้นน่ะ
ค่อยไป
ฮะ ฮะ
มองกระจกก่อนเลย
นี่ค่อยๆถอยวะ มองซ้ายขวาซ้ายขวา มองกระจกดีอย่าไปมองอย่างนั้น ขับรถเป็นมั้ยนี่ ใช่ขับเป็นหรอบ่ ค่อยๆ อ้าวหักไปทางนี้ อ่าไปนี่แหละ เดี๋ยวไปดักรอ เอฟ ซี ก่อน เดี๋ยวเขาจะเตลิดมาบ้านกวดครับ เพราะว่า เอส เค ศูนย์ สาม เราจอดอยู่ที่อู่ช่างเสิร์ช นกกินข้าวยัง
กินแล้วครับ
ได้อะไร
กินนี่ครับ หมู
หมู หมูอะไร
หมูหมูปิ้ง
หมูปิ้ง โอ้ ใครซื้อมาให้ อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับผม สวัสดีครับ